ทำไรอ่ะ
เฮ้ย แน่ๆดูนะรอกันอยู่ดิอัดอัดเลยอันนี้ record แล้วเนาะมันมันมัน record อยู่ใช่ปะ โอเคโอเคสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการอาริแฟนตาซีดราฟนะครับรายการที่ทำให้การเล่นแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกของทุกคนเนี่ยสนุกตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม แน่นอนห่างหายกันไปเป็นสัปดาห์เลยนะครับกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีกลับมาแล้วครับฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกกลับมาฟาดแข้งกันแล้วนะครับผมผมบอกเลยว่าใครที่เป็นผู้จัดการแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้กลับมาดูทีมได้กลับมาเช็คทีมนะครับนักเตะคนไหนมีเจ็บหรือเปล่าถอนตัวจากทีมชาติมาเก็บตัวไหมหรือว่ายังไงกลับเข้ามาดูกันได้แล้วนะครับผมเพราะว่า week นี้ game week ที่ห้ากลับมาฟาดแข้งในสุดสัปดาห์นี้กันแล้วนะครับผมแต่คอนเทนต์ในวันนี้เราจะมาเสิร์ฟอะไรให้ทุกคนดูนั้นตามมาดูกันดีกว่าแต่แต่แต่ครับแต่เรายังไม่เข้าสู่คอนเทนต์กันเรื่องสำคัญเรื่องแรกเลยนะครับเดือนที่ผ่านมานะครับเราได้ประกาศรางวัล Manager of the Month ในเดือนแรกไปแล้วนะครับรางวัล Manager of the Month นะครับใครที่ได้นะครับก็แสดงความยินดีนะครับผมแต่ใครที่ยังไม่ได้รางวัลนี้นะครับไม่ต้องเสียใจไปครับเรายังมีอีกหลายเดือนให้ร่วมสนุกกันนะครับแต่แต่แต่ก่อนจะร่วมสนุกกับเรานะครับคุณต้องจอย Ari Football League มาก่อนนะครับผมถ้าไม่จอยเนี่ยผมบอกเลยว่าผิดเลยนะคุณจะอดได้รางวัล Manager of the Month นะครับจอยเข้าลีก Ari Football League ง่ายๆนะครับเพียงพิมพ์นะครับรหัส สี่ ห้า แปด ยู หก เอช นะครับภาษาอังกฤษตัวเล็กหมดเลยคุณต้องรีบมาจอยแล้วนะครับรางวัลรอคุณอยู่เพียบเลยนะครับเราสงวนสิทธิ์ให้เฉพาะสมาชิกอาริคลับเท่านั้นนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยรางวัลผู้จัดการยอดเยี่ยมประจำเดือนเนี่ยอาจจะเป็นคุณแต่อดรางวัลก็เป็นได้นะครับผม ครับเรามาดูกันในเนื้อหาแรกหลังจากเบรกทีมชาติไปเนี่ยนักเตะนะครับที่ผู้จัดการทีมส่วนใหญ่เนี่ยเขา transfer ออกกับดึงเข้ามาในทีมเขาเนี่ยมีใครกันบ้าง top ห้าในแต่ละฝั่งนะครับอันดับที่ห้าครับสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ใช่สิ game week ที่ผ่านมาผมบอกได้เลยว่าเป็นกองหน้าระดับที่เป็นดาวรุ่งฟอร์มในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขากดแฮตทริกไปเลยนะครับกับอีวานเฟอร์กูสันครับจากทัพนกนางนวลไบรตันครับโดยมีผู้จัดการนะครับได้นำอีวานเฟอร์กูสันเข้าถึง สามแสนห้าพันสองร้อยสิบเอ็ด คนเลยนะครับอันดับสี่มาจากทัพไก่เดือยทองกับปราการหลังสายเลือดฟ้าขาวเซอร์กิโอโรเมโรครับจากทัพท็อตแนมฮอสเปอร์โดยเซอร์กิโอโรเมโรนะครับผู้จัดการทีมนะครับมีการซื้อเข้าทีมไปถึง สามแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ครั้งเลยนะครับผมส่วนอันดับที่สามอยู่กับทัพไก่เดือยทองเหมือนเดิมแต่คราวนี้นะครับเป็นตำแหน่งห้องเครื่องครับกับเจมส์แมดิสันด้วยการนำเข้าทีมนะครับถึง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ครั้งด้วยกันครับใน game week นี้ส่วนอันดับที่สองมาจากทัพเรือใบแต่ก็ยังเป็นห้องเครื่องบางคนอาจจะมองว่าเป็นกองหน้าก็ได้นะครับผมนั่นคือจูเลียนอัลวาเรสนะครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยการนำเข้าทีมสูงถึง สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบแปด ครั้งเลยนะครับส่วนอันดับที่หนึ่งนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับพลังเอเชียนะครับผมเอเชีย power เลยสำหรับคนนี้ซอนฮึงมินครับกัปตันทีมของทัพท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับด้วยการที่ผู้จัดการทีมส่วนใหญ่นะครับนำเขาเข้าในทีมนะครับถึง สี่แส หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งเลยนะครับ เราลองดูนะครับ เทียบอันดับหนึ่งเนี่ยซอนฮึงมินกับจูเลียนอัลวาเรสเนี่ยคุณเห็นได้เลยว่าตัวเลขเนี่ยมันมีความห่างในระดับที่พอสมควรเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในขาออกที่ผู้จัดการแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนใหญ่ดึงออกกันดีกว่า เรามาเริ่มกับอันดับ ห้า นะครับ จากทัพสาลิกาดง นั่นคือสเวนบอตแมนนะครับ ปราการหลังคนนี้นะครับ ได้ถูกขายออกนะครับ โดยผู้จัดการทีมส่วนใหญ่ไปถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ครั้งกันเลยนะครับ คนที่ สี่ ครับ หน้าเป้าจากเบรนท์ฟอร์ด นั่นคือโยเนวิซ่า ด้วยการ transfer ออกไปเนี่ยครับ ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง ครั้งด้วยกัน อันดับ สาม ครับ กองหน้าจากทัพนกนางนวลนะครับ ในเมื่ออีแวนเฟอร์กูสันฟอร์มดีแฮตทริกนะครับ จนติด top ห้า ในการที่เขานำเข้ามาในทีมเนี่ย ก็ต้องมีกองหน้าของไบรตันคนหนึ่งนะครับที่ถูกนำออกเหมือนกัน นั่นคือเจาเปโดครับ ด้วยการถูก transfer ออกนะครับถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าสิบห้า ครั้งด้วยกัน ส่วนอันดับ สอง นะครับผมผมตกใจกับอันดับนี้เหมือนกัน นั่นคืออเล็กซานเดอร์อีซักนะครับจากนิวคาสเซิลโดยอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับเป็นดีกรีถึงกองหน้าของทัพนิวคาสเซิลเลยนะครับ แต่ข้อมูลนะครับแจ้งเลยว่ามีผู้จัดการนะครับ transfer อเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยออกจากทีมของเขานะครับทั้งหมดถึง สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหก ครั้งด้วยกัน ซึ่งถ้ามองนะครับระหว่างเจาเปโดเนี่ยกับอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยผมมองว่าตัวเลขมันมีความที่ห่างกันพอสมควรเลยนะ ส่วนอันดับหนึ่งครับ อันดับหนึ่งนี่มาจากเชลซีเป็นกองหน้าคนใหม่นะครับของทัพสิงโตน้ำเงินคราม นั่นคือนิโคลัสแจ็กสันนะครับด้วยอัตราการ transfer out ถึง สองแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ครั้งกันเลยนะครับ ผู้จัดการทีมส่วนใหญ่อาจจะมองว่าเชลซีเนี่ยถึงจะมีผู้จัดการทีมอย่างมาริชิโอ พอเชติโนหรือว่าการซื้อนักเตะใหม่ในระดับที่สูง โดยราคารวมถึง สี่ร้อย กว่าล้านปอนด์นะครับ แต่ผลงานที่ออกมาเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์แฟนๆ ผมเลยมองว่านี่จึงเป็นสาเหตุที่ผู้จัดการทีมส่วนใหญ่ดึงนิโคลัสแจ็กสันออกจากทีมของเขาเองครับ และนี่คือ most transfer in และ transfer out ในเกม week ห้า ครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เนื้อหาถัดไป คือการแนะนำนะครับกองกลางระดับพรีเมียม แต่มันเยี่ยมจริงๆนะ รู้ไหม ใน สี่ เกม week แรกที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติไปเนี่ย จากตารางที่ขึ้นบนจอณตอนนี้นะครับ โชว์ให้เราเห็นนะครับว่ามีผู้เล่นนะครับถึง สามสิบเอ็ด คนด้วยกันใน สี่ เกม week แรกนะครับ ที่สามารถทำคะแนนได้มากกว่า ยี่สิบ แต้มขึ้นไปนะครับในแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกและ สิบห้า คนนะครับใน สามสิบเอ็ด ผู้เล่นเนี่ย สิบห้า คนนี้นะครับมาจากตำแหน่งกองกลางด้วยกัน โดยเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าในตำแหน่งกองกลางที่ทำคะแนนได้ ยี่สิบ แต้มขึ้นไปเนี่ยมีกันถึง สิบห้า คนเลยนะครับมากกว่าครึ่งอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเจาะกันดีกว่าครับว่ากองกลางระดับพรีเมียมเนี่ยมันเยี่ยมกันตรงไหน มีใครที่เยี่ยมกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า มาดูคนแรกกันดีกว่าครับพรีเมียมทั้งคุณภาพและพรีเมียมทั้งราคา โมฮัมเหม็ดซาร่าจากหงแดงลิเวอร์พูลด้วยราคาณวันที่อัดนะครับผมอยู่ที่ สิบสองจุดห้า เอ็ม ข้อมูลนะครับบอกว่าซาร่านะครับเป็นหนึ่งในสองผู้เล่นนะครับที่ออกสตาร์ทนะครับและสามารถสร้างคะแนนนะครับเป็นการ return คะแนนเข้ามาสู่ทีมนะครับได้ในทุกทุก game week นะครับจากสี่ game week แรกใน game week ถัดไปถ้าเขาเจอทีมที่ไม่ได้ตึงมือกับลิเวอร์พูลมากเนี่ยผมมองว่าเขาโกยแต้มแน่นอน แต่ที่เราได้ดูกันนะครับมันโชว์ออกมานะครับว่าความอันตรายจากซาร่าเนี่ยจะสามารถนำสกอร์นะครับรวมถึงแต้มเนี่ยให้กับผู้จัดการทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกทุกๆท่านได้เลยนะครับสิบสี่ เกมล่าสุดของโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยพลาดที่จะทำแต้มนะครับเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นใครที่ยังลังเลลังเลกับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับบอกว่าราคาระดับนี้เนี่ยมันมาเพราะคุณภาพที่พรีเมียมสุดๆแน่นอนจัดไปคนที่สองครับฝั่งตรงข้ามกับลิเวอร์พูลเลยตะกี้ลิเวอร์พูลมีโมฮัมเหม็ดซาร่าใช่ไหมนั่นก็คือปีกซ้ายนะครับจอมลากเลื้อยนะครับอย่างมาคัสแรชฟอร์ดนะครับราคาณวันที่อัดนะครับอยู่ที่ แปดจุดเก้า เอ็ม สาเหตุที่ทำไมผมถึงเลือกมาคัสแรชฟอร์ดมาอยู่ในมิดฟิลด์ระดับนี้เพราะซึ่งทุกคนก็รู้นะครับนั่นคือตำแหน่งปีกซ้ายนั่นเองพอเขากลับมาอยู่ในตำแหน่งโปรของเขานะครับเขานะครับสามารถทำประตูถึงหนึ่งประตูและสองแอสซิสต์ด้วยกันนะครับในสี่ game week ที่ผ่านมานะครับผมสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยเขามีโอกาสยิงนะครับในกรอบเขตโทษถึงสิบสองครั้งด้วยกันตามสถิตินะครับเป็นสถิติที่สูงที่สุดนะครับในบรรดากองกลางณปัจจุบันนี้เลยนะครับผมโอกาสที่จะเปลี่ยนประตูได้เนี่ยก็มีสูงตามเหมือนกันนะครับผมใครยังไม่มีมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยผมบอกว่าต้องหามาเข้าทีมแล้วนะถัดมากองกลางคนที่สามคนนี้ก็เป็นหนึ่งในดวงใจที่ผู้จัดการทีมหลายๆคนก็ดึงเข้ากันนะครับกับเจมส์แมดิสันครับห้องเครื่องของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยราคา เจ็ดจุดแปด เอ็ม ณวันที่อัดทำไมผมถึงเลือกเราจะสังเกตได้ว่าเขาเป็นนักเตะหน้าใหม่ที่ย้ายเข้ามาในทัพสเปอร์นะครับซัมเมอร์รอบล่าสุดนะครับเราจะสังเกตได้เลยว่าเขาเนี่ยลงตัวกับระบบการเล่นกับสภาพแวดล้อมในทีมเลยนะครับผมและการเข้าขาที่มากขึ้นตรงนี้นะครับสามารถนำไปสู่ประตูหรือแม้กระทั่งแอสซิสต์ก็ได้เจมส์แมดิสันนะครับมีเกมที่ทำแต้มไม่ได้เลยแค่เกมเดียวที่เหลือนะครับเขาจัดไปถึงสองประตูสองแอสซิสต์ในสี่ game week แรกถ้าเขาลงตัวกับทีมได้ขนาดนี้เนี่ยฟอร์มเด็ดคนนี้นั่นเองคนที่สี่ครับเมื่อเราพูดถึงห้องเครื่องของสเปอร์ไปแล้วเนี่ยไม่พูดถึงกัปตันเขาก็คงไม่ได้นั่นนะครับคือซอนฮึงมินกัปตันพลังเอเชียของเรานะครับด้วยราคา เก้าจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับณวันที่อัดเราอาจจะสังเกตเห็นนะครับในสามเกมแรกเนี่ยซอนฮึงมินนะครับอาจจะไม่ได้สร้างแต้มสุดท้ายนะครับคนเป็นดาวยิงยังไงก็ต้องยิงครับผมในเกมล่าสุดนะครับซอนนะครับหยุดสถิติการทำแต้มไม่ออกนะครับมาอยู่ไว้ที่สามเกมด้วยการกดแฮตทริกนะครับและจัดแต้มไปถึงนะครับยี่สิบแต้มด้วยกันนะครับใน match week เดียวนะครับผมบอกเลยว่าใครที่มีซอนนะแต้มพุ่งแน่นอนนี่แหละครับคือรางวัลการไว้ใจที่คุณเลือกซอนไว้ในทีมบ่งชี้ได้เลยนะครับว่าซอนฮึงมินนะครับเป็นผู้เล่นที่ถูกซื้อเข้าทีมมากที่สุดใน game week นี้นะครับด้วยจำนวนนะครับ สี่แส นหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งด้วยกัน ผมบอกเลยว่าคนนี้คุณห้ามพลาด ฟันธงแน่นอนว่ามีแต้ม ซอนฮึงมิน นอกจากซอนฮึงมินครับ เราพาไปดูกันที่ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลครับผม ก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับ ฟอร์มร้อนแรง ตบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สามหนึ่ง ถึงถิ่นตัวเองเลยนะครับผม เปิดบ้านนะครับ เชือดนิ่มเลย แต่เราจะพูดถึงตัวปีกสุดจี๊ดจ๊าดอย่างบูกาโยซาก้านะครับ ด้วยราคา แปดจุดเจ็ด เอ็ม นะครับ ณวันที่อัด ซาก้านะครับ สถิติการทำประตูและแอสซิสต์นะครับ อยู่ที่ สอง ประตูและ หนึ่ง แอสซิสต์นะครับ โอกาสยิงนะครับ ในกรอบเขตโทษมีถึง สิบ ครั้งด้วยกัน การจ่ายเป็น key pass นะครับ มีถึง สิบสี่ ครั้ง สอง สถิตินี้นะครับบูกาโยซาก้าเนี่ยเป็นอันดับสองนะครับในบรรดาเหล่ามิดฟิลด์ของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ แต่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 สำหรับบูกาโยซาก้านะครับจะมีอยู่เพียงจุดเดียวเท่านั้นครับ เพราะว่าหลังเกม week หกนะครับเขาจะเจอกับมรสุมทีมใหญ่นะครับที่จะถาโถมเข้ามาปะทะกับอาร์เซนอลนะครับหนึ่งในนั้นนะครับจะมีท็อตแนมฮอสเปอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีและนิวคาสเซิลผมบอกเลยว่าสี่ทีมนี้เนี่ย เป็นงานหนักตึงมือกับอาร์เซนอลแน่นอน คนสุดท้ายกันแล้ว นั่นคือราฮีมสเตอร์ลิงนะครับจากสิงโตน้ำมันครามเชลซี เจ็ดจุดสอง เอ็ม ณ วันที่อัดนะครับสำหรับราคาของสเตอร์ลิง การสร้างได้ถึง สิบเก้า แต้มนะครับ ในเกม week สามที่เจอกับลูตันทาวน์นะครับน้องใหม่ ผมมองได้เลยว่าปีกจี๊ดจ๊าดระดับราฮีมสเตอร์ลิงนะครับ กับการเจอบอร์นมัธการเจอเบอร์ลี่นะครับใน สอง เกม week ที่ถัดไปที่จะถึงนี้นะครับ ผมมองว่าความเร็วความจัดจ้านนะครับ สเต็ปการเลี้ยงบอลการวิ่งการกินตัวนะครับ การไปกับบอลของราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยผมพูดได้เลยนะครับว่าปั่นป่วนแน่นอน เป็นนักเตะที่มีโอกาสยิงในกรอบเขตโทษนะครับ สูงสุดเป็นอันดับสองของทัพเชลซีเลยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับเนื้อหาสองคอนเทนต์นะครับ ที่เราเอามาเสิร์ฟให้กับผู้จัดการทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกทุกทุกคนเลยนะครับผม ผมย้ำอีกรอบนะครับ ต้นคลิปท้ายคลิปเลยผมย้ำให้ทุกคนจำให้ขึ้นใจกันเลยนะครับว่าใครที่ยังไม่จอยลีกนะครับ พิมพ์รหัสมาได้เลยนะครับ สี่ห้าแปด ยู หก เอช นะครับ รหัสนี้นะครับผมอังกฤษตัวเล็กมาเลยนะครับ สี่ห้าแปด ยู หก เอช มาจอยมาร่วมสนุกกับเราได้แล้วนะครับในวันนี้ และยังไม่จบครับผม เห็นข้างๆผมไหมนี่ มีทุกทีมอยากได้ทีมไหนบอก เบิร์นลี่ เบรนท์ฟอร์ด เชลซี ลิเวอร์พูลทั้งนี่เอาเวชุดเติร์ดนี่ท็อตแนมฮอสเปอร์ชุดใหม่แบบที่ผมใส่นะครับ อย่างนี้นี่สวยๆเลยอาร์เซนอล away แมนยู home นะครับผม เสื้อฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีให้เลือกอย่างมากมายนะครับ เข้ามาเลือกดูเข้ามาเลือกซื้อกันได้นะครับ ที่ร้าน Ari Football ทุกสาขาเลยนะครับ ใครที่ไม่สะดวกมาที่หน้าร้านอาริของเรานะครับ เรามีบริการนะครับให้เลือกดูเลือกซื้อนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์ของเราด้วยนะครับ สามารถพิมพ์ search นะครับว่า arifootballstore dot com นะครับ นี่เรามีบริการ personalization นะครับ ชื่นชอบนักเตะคนไหน คุณอยากสกรีนเมสันเมาส์อยากสกรีนเบนชิลเวล เดียโก้โจต้า หรือว่านี่ตัวใหม่อย่างนี้ไคฮาแวร์ตซ์อย่างเงี้ยนะครับ เบอร์ ยี่สิบเก้า สวยๆ เลยเนี่ย เรามีบริการ personalization นะครับสำหรับชื่อและเบอร์นักเตะได้ที่ Ari Football ทุกสาขา และช่องทางออนไลน์นะครับ arifootballstore dot com นะครับ และนี่นะครับคือรายการ Ari Fantasy Draft นะครับ รายการที่ทำให้การเล่น Fantasy Premier League ของทุกคนนะครับ สนุก ตื่นเต้น ยิ่งกว่าเดิม แน่นอน วันนี้ไปแล้วครับผม เจอกันสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ ไปด้วยนะฮะ ผมไปแล้วนะ